สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน channel โอ้โห อากาศนะครับ ดีมากๆเลยนะ คือตอนนี้ผมเดินอยู่ท่ามกลางป่าไม้เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นต้นยูคาลิปต้นกล้วยต้น อะไรอะมะม่วงใช่ไหมครับ ต้นไผ่ ยูคาลิป ต้นกล้วย อะไรกัน ต้นไผ่ แล้วก็ เป็นรั้วที่เขาเลี้ยงควายครับนะกั้นเอาไว้ ซึ่งเราไม่เห็นควายสักตัวเลย <laughs> ไม่รู้ว่าเขาปล่อยเป็นเวลาหรือเปล่าหรือยังไง นะก็คือมันคือธรรมชาติของเราอ่ะนะครับ ทีนี้สิ่งที่แอดลืมไม่ได้เลย และแอดต้องบรรยายทุกวันในเรื่องของการอัปเดตของชีวิต แพรวๆนะครับของ ชีวิตที่ บอกได้เลยว่ามันมีอะไรท้าทายมากๆ แต่เราเสพเรื่องของความรักแพรวๆกับซันนะครับไปแล้วลองมาเปลี่ยนอิริยาบถนะครับในการเสพข่าวของบิ๊กฟินแลนด์บ้าง เดี๋ยวจะหาว่าแอดดิวเกลียดบิ๊กนะฮะ คือบิ๊กเนี่ยนะครับกับแพรวๆเรารู้กันอยู่ว่า คือแฟนเก่า แฟนเก่า ของทุกคนมีหมดนะครับ อยู่ที่ว่าเลิกกันแล้วจะไปต่อในทางไหน ส่วนมากเลิกกันไปแล้วก็จะได้ดีแทบทุกคู่ นะครับ ก็คือใจมันอะสั่งให้เราต้องพยายามที่จะ ก้าวออกไปจากชีวิตที่มันเลวร้าย เพราะว่าการเลิกลาก่อนที่จะเลิกอ่ะมันคือการทะเลาะกัน มันคือการไม่มีเยื่อใยซึ่งกันและกันทำให้อีกคนหนึ่งจิตตกหรือจิตใจ แย่ลงกว่าเดิม พอเลิกกันมันก็คือจบทำให้บิ๊กต้องมาไลฟ์สดร้องไห้อะไรประมาณนี้เราก็เห็นกันแล้วก็ผ่านตากันมาบ้างนะครับ แต่ข้อมูลที่แท้จริงนะครับ บอกเลยว่าล่าสุดบิ๊กฟินแลนด์นะครับคือบทเรียนร้อยล้าน ร้อยล้านนะครับ วันที่ยอมถอยออกมาเพื่อเริ่มใหม่ให้มั่นคงกว่าเดิม การเดินออกมาจากจุดที่เคยจับเงินร้อยล้าน แต่ไม่มีโอกาสได้ใช้คือบทเรียนราคาแพงที่แลกมาด้วยความเสียดายจากการขาดการวางแผน แต่วันนี้สูญเสียก็ได้หล่อหลอมให้เกิดสติและ เริ่มต้นใหม่ที่รอบคอบกว่าเดิมนะครับ การกลับมาครั้งนี้จึงไม่ใช่การเริ่มจากศูนย์ แต่เริ่มจากประสบการณ์ที่เคยผ่าน จุดสูงสุดนะครับ เพื่อสร้างความสำเร็จครั้งใหม่และยิ่งใหญ่และมั่นคง โดยมีอดีตเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ผิดพลาดซ้ำรอยนะครับ นะ ไม่ให้ผิดพลาดซ้ำรอยเดิม ใช่ครับ เราต้องให้กำลังใจตัวเองเนาะ อะไรที่ผิดพลาดไปแล้วเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับเราบิ๊กเป็นคนเก่งบิ๊กทำได้อยู่แล้วนะแพรวกับซันเนี่ยเขาเป็นคู่กันเขาก็ช่วยเหลือกัน ทุกคนต่างมี way เป็นของตัวเองนะ พื้นที่ใครพื้นที่มันความสุขใครความสุขมัน ถึงแม้จะกลับมาหากันไม่ได้อย่างน้อย ก็คือมิตรภาพที่ดีต่อกันได้ แต่ถ้าไม่อยากจะเป็นมิตรภาพหรือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ก็ต่างคนต่างอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองต่อไป แฟนคลับมันจะตีมันจะลบมันจะสู้มันจะไฟกันก็ปล่อยมันไปนะครับ เดี๋ยวมันเหนื่อยเมื่อไหร่มันก็หยุดแล้วนะฮะ มันเหนื่อยเมื่อไหร่มันก็หยุด เดี๋ยวมันอยากจะมาใหม่มันก็ปล่อยให้มันมาใหม่นะครับ เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันเล่นกับประเด็น มันเล่นกับอะไรที่เป็นอัปเดต มันจะเอามาสอดคล้องกัน แล้วก็เอามาทำร้ายศิลปินนะฮะ ก็ต้องอดทนนะแพรวๆต้องอยู่ให้ได้นะครับนะ บทเรียน100 ล้านก็ประมาณว่า ผู้ใหญ่บ้าน ไม่ได้ใช้เงินเลย เลิกลากันก็อยู่กับฝั่งนู้นหมดนะ ก็ฝั่งนู้นน่ะ กว่าจะคลอดตั้งท้อง ทรมานลูกดิ้นทุกอย่างแบกรับหมด เกิดมาก็ต้องให้นมนะครับ ผู้ชายเนี่ยมีหน้าที่หาเงิน มันก็ถูกแล้วครับ หาเงินให้เมีย เมียที่มีลูกเป็น โซ่คล้องใจให้กับคุณ มันก็เป็นธรรมดาที่ผู้ชายหาเงิน แล้วบิ๊กเป็นคนหาเงิน แล้วจังหวะตอนนั้นเนี่ยเขารู้ว่าแพรวๆท้อง เขาก็เลยมาอุดหนุนนะครับ จุนเจือเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆ นู่นนี่นั่นสารพัดธุรกิจของเขา แล้วก็เรื่องของการที่มาพบปะ พี่น้องแฟนเพลงนะครับ ในเรื่องของการ มาม่วนมามันมาเต้นกันหน้าฮ้านมาสนุกกันหน้าเวทีอะไรแบบเนี้ยนะฮะ ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วที่เราจะเห็นกันนะครับ เราต้องแยกแยะให้ออกนะว่า บิ๊กส่วนบิ๊กแพรวๆกับซันก็ส่วนแพรวๆซันไม่เกี่ยวกันนะ ไม่เกี่ยวกันเลย แต่ก็อยากจะขอให้พระคุ้มครองแล้วกันสำหรับ2คนนะครับแพรวๆกับบิ๊กนะน้องซันก็ด้วยอีกคนหนึ่งนะครับ ชีวิตมันก็มีแค่นั้นแหละ ชีวิตมันก็คือชีวิต มันต้องเจอบททดสอบอะไรหลายอย่าง บางคน ไม่ได้ใช้เงิน500 ล้านบาทก็ยังมีเลย นะครับ แต่100 ล้านบาทเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆ การหาเงิน ก็คือคนทั่วไปเราเป็นคนดัง ก็จะมาทุก สารทิศนะครับ ทุกที่ทุกเวลาถ้าจะมาได้ คนเขาชอบจากการวางตัว ชอบจากการที่เราหมั่นที่จะมีวินัยทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จได้ มันต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะ นะครับอ่ะโอเค วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนละกัน ดีไหม หรือยังไงอ่ะเดี๋ยวพูดตรงๆก่อน พูดตรงๆก่อนว่า โอเคหรือเปล่าที่สิ่งที่แอดพูดมามันแรงไปไหมหรือว่าสิ่งที่แอดพูดเนี่ยมัน โอเคหรือเปล่านะถ้าโอเคก็ขอบคุณพิมพ์หนึ่งมานะครับ พิมพ์หนึ่งมาให้ชื่นใจหน่อยเนาะว่าอยากจะให้แอด พูดข่าวเกี่ยวกับบิ๊กกับแพรวซันหรือเปล่า อยากขอความเห็นนะว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่แอดพูดหรือเปล่า ถ้าเห็นด้วยก็กดหนึ่งมาพิมพ์หนึ่งมานะครับ พิมพ์หนึ่งมาเลยนะฮะ เรามีความเข้าใจทุกคน แล้วเราก็เข้าใจว่าทุกคนมีเจตนาที่ดีบิ๊กก็มีเจตนาที่อยากจะหยุดแล้วเหนื่อยแล้วพอแล้วพักเริ่มต้นชีวิตใหม่ ส่วนแพรวพราวกับซันก็เหมือนกับเขาได้บทอะ อยู่ที่ว่าคุณจะมายังไง เขารับได้หมด เพราะเขาโดนด่าจนใจเขามันด้านแล้วใจเขามันแบบว่าเฮ้ยฉันไม่สนใจแล้วฉันต้องมั่นใจฉันต้องเดินต่อไปในวันข้างหน้าฉันต้องสู้ต่อไปในวันข้างหน้าเพื่ออนาคตของฉันและลูก ลูกทั้งสองเนี่ยถึงเวลาเดี๋ยวพ่อก็เอาไปเลี้ยงแล้วพ่อเขาก็เอากลับคืนมาลูกก็ยังมี memory นะครับที่ดีให้กับพ่อกับแม่ซึ่งน้องซันเนี่ยก็ต้องเจอตลอดเพราะว่าอยู่กับแพรวๆและ เด็กๆเนี่ยเขารู้ว่านี่คือป่าปีนะครับ ป่าปีคือส่วนที่ดีที่สุดคือการเติมเต็มให้กับชีวิตของแพรวพราวและลูก เมื่อมี ป่าปีน้อยขึ้นมาซันน้อยขึ้นมาเนี่ย พี่ทั้งสองคนก็เลี้ยงดูน้องอีกคนหนึ่ง มันก็เป็นภาพที่น่ารักนะครับเพียงแต่ว่าหน้าที่ของพ่ออย่างบิ๊กเนี่ยก็ต้องดูแลลูกด้วยเป็น คำตัดสินของศาลซึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะ หลายฝ่ายอาจจะไม่ค่อยชอบใจแต่ก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงนะครับ ก็สู้กันต่อไป สู้กันต่อไปทั้งสองฝั่งแหละนะไม่เข้าข้างใครทั้งนั้นเพราะเข้าใจว่าการเลิกลาคืออะไรมันเจ็บขนาดไหนแล้วมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราต้องการฟาดฟันเพื่อการเอาชนะหรือต้องการที่จะประชดประชันไปเนี่ย หลายคนก็ยังมองว่าเป็นผัวเมียที่ยังประชดกันเอาอีกคนหนึ่งมาเพื่อเป็นเหมือนกับ กำแพงในการ ปกป้องและป้องกันอะไรอย่างเงี้ย จริงๆให้คิดใหม่ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าซันกับแพรวเนี่ยไม่ได้รักกันปลอมๆเขารักกันจริงๆแล้วเขาจะแต่งงานกันแล้ว ไม่ได้สร้างภาพไม่ได้สร้างซีนอะไรต่างๆนะครับ เขาจะดังเขาดังด้วยตัวเองเขาดังมาแล้วในผลงานของตัวเอง ในการทำงานของตัวเองนะครับ เขาดังจากตรงนั้นมาก่อนเมื่อเขามีแฟนมันก็เป็นหลักธรรมชาติของมนุษย์อะที่แบบเฮ้ยฉันอยากมีผัวฉันอยากมีสามีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการส่งต่อแล้วก็ เป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการที่ทำให้ชีวิตมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราคือครอบครัวที่ดีและช่วยกันทำมาหากินคนเดียวไม่พออ่ะสองมือสามมือสี่มือไปเลยช่วยกันทำมาหากินนะครับ โอเคนะก็จบไปแล้วบิ๊กก็เคลียร์ตัวเองแล้วเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีที่สุดสุขภาพแข็งแรงทุกอย่างโอเคมากๆเรื่องลูกก็โอเคนะครับไม่ต้องโยงอะไรทั้งนั้นส่วนแพรวพราวกับซันก็จะแต่งงานแล้วหลังแต่งก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามามีงานเข้ามาและ หลายคนก็ตั้งใจที่จะตั้งคำถามหรือมีไมค์มาจ่อปากทั้งคู่นะครับเตรียมตัวคำตอบไปให้ดีนะ <laughs> แพรวกับซันนะครับโดนแน่นอนเพราะว่า มันเป็นสื่อใหญ่เนาะและอย่างหนึ่งคือแพรวเนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนกะโหลกกะลาเขาเป็นคนที่ดังคนหนึ่งเลยในวงการหมอลำซิ่งนะครับฉะนั้นก็ต้องสู้ต่อไปแล้วกันวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ